สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยนะคะ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับพี่ป.2 เราได้ทำการทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ซึ่งเป็นในเรื่องของความยาวในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันแล้วนะคะ โดยเราทำข้อ 1 ใหญ่แล้วก็ 2 ใหญ่ ข้อ 1 ใหญ่ให้นักเรียนอ่านค่าความยาวของสิ่งของ จากนั้นนำมาเขียนในตาราง และข้อ 2 ใหญ่นะคะ เอาความยาวจากข้อ 1 ที่เราอ่านได้ใช่ไหมลูก มาเขียนเรียงลำดับนะคะ จากสิ่งของที่ยาวที่สุดไปหาสิ่งที่สั้นที่สุด ซึ่งใครทำแล้วจะพบว่าสิ่งของที่ยาวที่สุดคืออะไรลูก สิ่งของที่ยาวที่สุดก็คือดินสอ ส่วนสิ่งของที่สั้นที่สุดคือลูกกุญแจนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำต่อ ซึ่งเป็นในส่วนของแบบทดสอบนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ก็คือในเรื่องของความยาว แล้ววันนี้นะคะจะอยู่ในหน้า 147 มีเลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 7 นะคะ เรามาเริ่มดูกันเลยสำหรับถัดมานะคะจะเริ่มที่เลข 3 เลยนะลูกก็คือข้อ 3 ให้นักเรียนนะคะ พิจารณารูปแล้วเขียนคำตอบในสี่เหลี่ยม ข้อละ 1 คะแนน เพราะฉะนั้นก่อนจะเติมดูให้ดีก่อนว่าโจทย์ให้เราดูความยาวความสูงหรือระยะห่างหรืออะไรต่างๆอย่างไรนะคะสำหรับใครที่อ่านโจทย์ไม่คล่องสามารถฝึกสะกดคำก่อน หรือให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยอ่านให้ฟัง เด็กๆจะเห็นว่าในข้อ 3 ใหญ่ตรงนี้นะคะครูออยสแกนมาเนาะก็เลยหน้าไม่ชัดเดี๋ยวเขียนเลข 3 ให้นะคะ ข้อ 3 ใหญ่ตรงนี้มีรูปแสดงตำแหน่งของอาคารเรียน มีประตูโรงเรียนแล้วก็มีสนามฟุตบอล รูปภาพที่ 1 คืออาคารเรียนนะคะ ภาพตรงกลางคือประตูโรงเรียน แล้วก็ภาพสุดท้ายคือสนามฟุตบอล มีระยะห่างให้ชัดเจน อาคารเรียนไปถึงประตูโรงเรียนห่าง 35 เซนติเมตร ประตูโรงเรียนไปสนามฟุตบอล 42 เซนติเมตร นักเรียนจะต้องดูตำแหน่งรูปภาพของอาคารเรียนของประตูโรงเรียนของสนามฟุตบอลให้ดี และดูว่าจากอาคารเรียนไปประตูโรงเรียน 35 เมตร ประตูโรงเรียนไปสนามฟุตบอล 42 เมตร เพื่อจะได้นำมาตอบคำถาม 3 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน เรามาเริ่มดูคำถามข้อที่ 1 กันเลยค่ะ อาคารเรียนและประตูโรงเรียนห่างกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาคารเรียนคือตรงนี้ลูก ประตูโรงเรียนก็ตรงนี้อาคารเรียน ประตูโรงเรียนห่างกันเท่าไหร่คะ 35 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนเติมเลข 35 นะคะ เดี๋ยวครูออยจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างข้อเดียว 35 จากนั้นประตูโรงเรียนและสนามฟุตบอลห่างกันเท่าไหร่ นักเรียนก็ดูที่ประตูโรงเรียนก็คือจุดตรงนี้ ไปหาสนามฟุตบอลว่าห่างกันเท่าไหร่ ตัวเลขคือ 42 ก็นำมาเติมนะคะ จากนั้นข้อที่ 3 ระยะทางระหว่างประตูโรงเรียน กับสนามฟุตบอล มากกว่าระยะทางระหว่างประตูโรงเรียนไปอาคารเรียนเท่าไหร่ ข้อ 3 นะคะ ให้นักเรียนเอา 42 นะลูก 42 นะคะ ลบด้วย 35 ใครจะตั้งโจทย์ลบแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะเอา 35 ไว้ในใจ นับไปอีกเท่าไหร่จะได้ 42 ก็ได้นะคะ จะเป็นคำตอบของข้อ 3 นะลูกนะ โอเคไหมง่ายเนาะ จากนั้นมาต่อที่ข้อที่ 4 นะคะสำหรับข้อที่ 4 จะมีหน่วยเซนติเมตรก็คือใช้กับสิ่งของที่มีความยาวหรือความสูงไม่มากนะคะ แต่เมตรเนี่ยจะใช้กับความยาวหรือความสูงที่มาก แล้วก็สิ่งของอาจจะขนาดใหญ่ นักเรียนเติมเซนติเมตร เติมหน่วยเมตร ให้เหมาะสมกับแต่ละข้อ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อ ข้อละ 1 คะแนน ยกตัวอย่างเช่น ริบบิ้นผูกผมของแพรยาว 20 ริบบิ้นลูกที่เราเอามาผูกผมสวยๆนะคะ ใช้หน่วยเซนติเมตรนะ ตรงนี้เราก็เติมเซนติเมตร วัดความยาวของโต๊ะเรียนได้เท่ากับโต๊ะเรียนลูกใหญ่ไหม ใหญ่เพราะฉะนั้นใช้หน่วยเมตรนะคะ ข้อ 4 ให้นักเรียนไปเปรียบเทียบดูว่าเซนติเมตรหรือเมตรที่จะเอามาเติมเพื่อให้ในหน่วยของสิ่งของแต่ละข้อนั้นเหมาะสมนะลูกนะ ถัดมาข้อที่ 5 นะคะ เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำนะลูก 6 คะแนน ประโยคสัญลักษณ์เขียนถูกได้ไป 1 ส่วนวิธีทำถ้าทำถูกก็ได้ไปอีก 5 รวมกันเป็น 6 มาฟังโจทย์กันเลยค่ะ สุดามีผ้าอยู่จำนวนหนึ่ง ตัดเสื้อเด็ก1ตัว ใช้ผ้า 65 เซนติเมตร เหลือผ้า 35 เซนติเมตร เดิมสุดามีผ้ากี่เซนติเมตร ก่อนอื่นเลยเขามีผ้าใช่ไหมลูก แล้วเขาเอาไปตัดอะไรคะ เอาไปตัดเสื้อเด็ก1ตัว โดยตัดเสื้อเด็ก1ตัวใช้ผ้า 65 เซนติเมตร จากนั้นเขาเหลือผ้าเท่าไหร่ลูก เขาเหลือผ้าอยู่ 35 เซนติเมตรใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่าเดิมสุดามีผ้ากี่เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาจำนวนผ้าที่ใช้ตัดเสื้อกับจำนวนผ้าที่เหลือบวกกัน เพราะว่าบวกกันถึงจะได้ว่าเดิมหรือก่อนหน้าที่จะนำมาตัดเสื้อเนี่ยสุดามีผ้าเท่าไหร่ ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็จะได้ว่า 65 65 ตรงนี้มาจากผ้าที่เขาใช้ตัดเสื้อ บวกกับจำนวนผ้าที่เหลือก็คือ 35 นะคะนี่คือประโยคสัญลักษณ์ 65 บวก 35 เท่ากับสี่เหลี่ยมก่อนนะลูก เดี๋ยวเราจะมาทำการหาคำตอบโดยแสดงวิธีทำ หลายคนนะคะครูออยตรวจงาน ไม่ว่าจะเป็นในแบบฝึกหัดหรือในใบงาน แสดงวิธีทำผิด เธอไปแสดงในรูปของการเขียนแนวตั้งผิดนะลูก แสดงวิธีทำถ้าเป็นกรณีโจทย์ปัญหา เราจะต้องนำข้อความที่โจทย์กำหนดให้เขียนลงไปด้วยสำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ บรรทัดแรกของวิธีทำให้นักเรียนเขียนว่าสุดาใช้ผ้า 65 เซนติเมตรได้เลยนะลูกนะคะ เราไม่ต้องลอกตรงนี้มาเดี๋ยวจะยาวเกินไป นักเรียนสามารถเขียนว่าสุดา สุดา ครูเขียนช้าๆเลยนะคะสุดานะคะ สุดาใช้ผ้าสุดา ใช้ ข้อนี้ 6 คะแนนเลยนะลูก สุดา ใช้ผ้า 65 เซนติเมตร หรือใครอยากจะขยายข้อความนะคะ ให้ประโยคดูสมบูรณ์ขึ้นอาจจะบอกว่าสุดาใช้ผ้าตัดเสื้อก็ได้ แต่ครูออยจะใช้ว่าสุดาใช้ผ้า 65 เซนติเมตรนะคะ65 ก็มีเลข 6 กับเลข 5 แล้วก็หน่วยเซนติเมตร เขียนให้เต็มเลยนะลูกเซนติเมตรนะคะเซน สวยๆเลยนะลูก ให้อยู่บรรทัดเฉพาะบรรทัดตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปเขียนบรรทัดล่าง เซนติเมตร เดี๋ยวครูออยเขียนตัวเต่าให้ใหม่ ตัวเต่าใหม่เนาะเซนติเมตรนะคะ พอเราได้ประโยคแรกในส่วนของวิธีทำ สุดาใช้ผ้า 65 เซนติเมตร จากนั้นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เราต่อมาคืออะไรลูก โจทย์กำหนดให้มาอีกว่าเหลือผ้าอีก 35 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นบรรทัดถัดมาก็ต้องเป็นเหลือผ้า เหลือผ้า เอาสวยๆเลยนะคะลูก เหลือ เหลือหอรอเอือ เหลืออันนี้ก็เป็นคำหอนำซึ่งเราก็เรียนมาแล้วเนาะเหลือผ้า อีกก็ได้อะเหลือผ้าอีกนะคะ อีกเท่าไหร่ลูกตอบครูออยสิลูกเหลือผ้าอีกเท่าไหร่เอ่ย เหลือผ้าอีกเท่าไหร่คะพี่ป.2 เหลือผ้าอีก35เซนติเมตรนักเรียนนะคะอย่าลืมเขียนตัวเลขให้ตรงหลักเนาะลูกเนาะอ่ะ35และหน่วยก็คือเซนติเมตรนะคะเราก็เขียนให้ตรงเลยนะลูกนะอันนี้เด็กๆไม่ต้องรีบนะคะเขียนสวยๆเวลาเขียนแสดงวิธีทำเนี่ยฝึกการดูในเรื่องของโจทย์ปัญหาแล้วก็ฝึกในเรื่องของการเขียนให้เป็นระเบียบเราไม่จำเป็นต้องลายมือคัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดลูกแค่เราเขียนให้ดูเป็นระเบียบนะคะงานของเราก็จะดูเรียบร้อยนะลูกนะบางคนเขียนมาตัวใหญ่มากเขียนไม่เป็นบรรทัดเขียนตัวหนังสือไม่มีหัว ไม่รู้เขียนอะไรมานะลูกนะอายน้องนะลูกนะเดี๋ยวจะอายน้องป.1 เอาป.2 เนี่ยเรามีพื้นฐานมาแล้วเพราะฉะนั้นฝึกใช้นะลูกนะข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์เป็นวิธีบวกเราก็ใส่เครื่องหมายบวกตรงนี้เลยลูก จากนั้นบรรทัดนี้นะคะให้นักเรียนขีดเส้นไปก่อน1เส้น สิ่งที่โจทย์ต้องการคือเดิมสุดามีผ้ากี่เซนติเมตรเพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะคะเราก็ต้องเขียนว่าเดิมสุดามีผ้าเดิมก็คือก่อนที่สุดาจะเอาผ้ามาตัดเสื้อเนี่ยเขามีผ้าเท่าไหร่นะคะอ่ะเดิม สุดานะคะเดิมสุดาเดิมสุดา มีผ้าอ่ะเดี๋ยวครูออยเขียนสระอาใหม่เดิมสุดา มีผ้านะคะอ่ะมีผ้า บวกกันเลยลูกระหว่างนี้บวกรอครูออยเลยค่ะ หาที่หลักหน่วยบวกกันก่อนนะลูกนะ5ตัวหลังเลยนะคะบวกกัน5บวก5ได้เท่าไหร่ลูก5บวก5ได้เท่าไหร่พี่ป.2 หาคำตอบรอครูออยเดี๋ยวครูออยจะเขียนตรงนี้รอนะคะ5บวก5ได้เท่าไหร่หลายคนกำลังนับนิ้วอยู่เลยหลายคนคิดในใจตอนนี้ได้คำตอบมาแล้ว5บวก5ได้10ได้10ใส่0ทดอะไรลูกใส่0ทด1อ่ะหาในหลัก10ต่อค่ะ6บวกกับ3ค่ะลูก6แล้วนับไปอีก3ได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่เอ่ย6บวก3ได้เท่าไหร่ลูก6บวก3ได้9นะคะ9แล้วเด็กๆอย่าลืมบวกตัวทดอีก1นะลูกบวกอีกตัวทด1 9แล้วบวกอีก1เป็น เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้ จากการที่สุดานะคะนำผ้าเนี่ยมาตัดเสื้อโดยใช้ไป 65 เซนติเมตรแล้วเหลือผ้าอยู่ 35 เซนติเมตร โจทย์ถามว่าเดิมสุดามีผ้ากี่เซนติเมตร เราทำการเอาจำนวนผ้าที่สุดาใช้ตัดเสื้อเด็กนะคะ แล้วก็จำนวนของผ้าที่เหลือบวกกัน ได้คำตอบมาแล้วว่าสุดามีผ้า 100 เซนติเมตร บรรทัดสุดท้ายนะคะจะเป็นการเขียนตอบตอบสำหรับการเขียนตอบตอบแล้วเป็นโจทย์ปัญหา เราจะต้องลอกนะคะ ในส่วนบรรทัดสุดท้ายหลังจากที่เราแสดงวิธีทำจากนั้นตัวเลขที่เราได้มาตรงนี้ ให้เปลี่ยนเป็นตัวเลขไทย แล้วก็ใส่หน่วยเซนติเมตรเหมือนเดิมนะคะสำหรับบรรทัดตอบตอบครูออยไม่เขียนให้ ฝากเด็กๆนะลูกไปฝึกทำดูนะคะ วันนี้หน้า 147 ถ้าเราทำได้ทุกข้อ เราจะได้ทั้งหมดกี่คะแนนเด็กๆลองนึกดูสิลูก ได้ทั้งหมดกี่คะแนนคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ได้ทั้งหมด 14 คะแนนนะคะ 14 คะแนนนะลูก เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะ ข้อ 3 ใหญ่ได้ไป 3 ข้อ 4 ใหญ่ได้ไป 5 และข้อ 5 ใหญ่ได้ไปอีก 6 นะลูกนะ 13 คะแนนเลยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบหน้า 147 นะคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ